กำลังศรัทธา จึงจะสามารถสร้างผลงานตระการเช่นนี้ได้ ผลงานที่เกินคำว่าสวยไปสู่คำว่างาม ผมมักจะเกิดคำถามขึ้นในใจทุกทีว่า กำลังศรัทธาที่นำมาซึ่งผลงานอันยิ่งใหญ่ มันเกิดขึ้นได้ยังไง และจะว่าไปแล้ว ผมนี่ก็เป็นมนุษย์ประหลาด ความคิดเหมือนคนอยู่ไม่สุข ชอบตั้งคำถามกับสิ่งต่างๆได้อย่างไม่รู้จักจบจากสิ้น จนคนใกล้ชิดกับผมถึงกับเอ่ยปากว่า ผมน่าจะชื่อว่าปรัชนีมากกว่าที่จะชื่อว่าปฏิภาณ
โยมมอด
ครับ
วันนี้เป็นวันมาฆบูชาถือว่าโชคดีเลยขอเจริญพรเรียนเชิญโยมมอดไปเวียนเทียนกลางน้ำที่กว๊านพะเยา
แล้วทำไมต้องเวียนเทียนกลางน้ำด้วยครับพระคุณเจ้า
อ๋อ เพราะว่าที่ที่จังหวัดพะเยาเนี่ยมีวัดติโลกอารามซึ่งเป็นวัดโบราณที่อยู่กลางกว๊านพะเยา
อ๋อก็เลยต้องเวียนเทียนกลางน้ำ
ใช่เจริญพร
โอ้โห ผมโชคดีนะครับ
เออ
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปเวียนเทียนก่อนนะครับ
เออเจริญพรเออ
กราบนมัสการลาแล้วครับพระคุณเจ้า ผู้ใหญ่ครับ
ครับ
แล้ววัดเนี่ยมันมาอยู่กลางกวานได้ยังไงครับผมสงสัย
เมื่อแต่ก่อนนี้มันได้อยู่กลางกว้านครับเป็นอยู่ข้างหนองข้างสระเนี่ยเมื่อปีพศสองสี่แปดสองตั้งชลประทานนี่เปิ่นสร้างเขียนกั้นน้ำเพราะลำน้ำอิงจะไหลผ่าน ก็เลยกั้นเขียนขวางไว้น้ำก็เลยเออขึ้นมาวัดก็เลยจมอยู่ในน้ำแต่พอดีต่อจากนั้นมาปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกน้ำกว้านมันแห้ง แล้วก็คืนก็เลยเซาะก็เลยมันก็เซาะเขาเซาะเข้ากันเลยพระพุทธรูปโผล่ขึ้นมา วัดนี่สร้างมาแล้วห้าร้อยกว่าปี
ห้าร้อยปีเลยครับ
แต่น่าเปิดมาปะศิลาจารึกครับเปิดจะเขียนตัวขอมด้วยเนาะมาแปลภาษาไทยว่าวัดติโลกอาราม นะครับแล้วก็พุทธรูปองค์นี้เนี่ยชาวบ้านเรียกว่าบทศิลาเนี่ยตอนก็ได้แต่วัดพระเจ้ากว้าน
อ๋อ บางคนก็เรียกพระเจ้ากวาน
ครับบางคนก็เรียกพระเจ้ากว้าน
บางคนเรียกพระเจ้าศิลา วัดนี้เนี่ยมีสองชื่อป่ะครับหรือว่ามีชื่อเดียว
ตอนนั้นมีคนห้องว่าสันธาตุลุงหมูลุงหมูเนี่ยเปิดเป็นเจ้าประมงพื้นบ้านเหมือนกันแต่เปิดโดนยิงก็ว่ายน้ำไปตายที่สันธาตุขึ้นชื่อว่าสันธาตุลุงหมู
ถ้าผมโดนยิงแล้วผมว่ายไปตายตรงนั้นก็สันธาลุงมอส
สันธาตุ <laughs> คงจะเป็นเช่นนั้น
ไม่เอาผมไม่ตายผมไม่ตายผมไม่ตายผู้ใหญ่
ครับครับ วัดจิโลกอารามนี่นะ
ครับ
หลวงพ่อศิลาเปิดจะเวียนปีถึงสามครั้งคือวันอาสาฬหบูชาวันวิสาขบูชาวันมาฆบูชามีหนึ่งเดียวในโลก
ตรงนี้คือมีหนึ่งเดียวในโลก
นะโม ตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ยัง อ่ะ ว้าวว้าวขึ้นไปดิขึ้นไปดิ ขึ้น ขอเดี๋ยวตกน้ำ ขึ้นไป ลุงผู้ใหญ่ครับผมประทับใจมากเลยครับที่การเวียนเทียนของคนกวานนะครับ
ก็ยังมีอีกที่จะพาไปบ้านสันหนองเหนียวจะไปดูวิถีชีวิตของกว้านพอนัดพานป่าไว้บ้านสันหนองเหนียว
นัดพันปลาไว้เลยครับ
พานป่าไว้จะพาไปดูบ้านสันหนองเหนียว
บ้านสันหนองเหนียว สงสัยหมู่บ้านนี้จะปลูกข้าวเหนียวกันทั้งหมู่บ้าน ดอกไม้นับล้านที่บานอยู่บนโลกนี้มีใครรู้บ้างไหม มันบานได้เพราะอะไร ผมเคยดูสารคดีเกี่ยวกับต้นไม้ เขาเล่าว่าต้นไม้ชนิดแรกงอกเงยขึ้นมาจากผืนแผ่นดินของดาวเคราะห์สีน้ำเงิน ที่เราเรียกว่า โลก เมื่อประมาณสามร้อยห้าสิบล้านปีที่แล้วและต่อจากนั้นอีกราวๆสองร้อยล้านปี โลกใบนี้ก็ถูกแต่งแต้มด้วยสีสันอันสดสวยของพืชดอกชนิดแรกของโลก ซึ่งต่อมาเราเรียกมันว่า ดอกไม้ น่าเสียดายที่เขาไม่ได้บอกว่าเป็นดอกไม้อะไร แต่สารคดีนั้นก็ทำให้ผมเกิดคำถามขึ้นในใจว่า ต้นไม้ ดอกไม้ เกิดขึ้นมาและอาศัยอยู่บนโลกใบนี้ ก่อนที่จะมีมนุษย์คนแรกเกิดขึ้นบนโลกตั้งหลายร้อยล้านปี แต่ทำไม มนุษย์บางคนถึงพยายามจะยึดครองพื้นที่บนโลกใบนี้ ไปเป็นของตัวเอง โดยไม่คิดจะแบ่งปันให้ใคร ไม่เว้นแม้กระทั่ง สิ่งที่มาก่อน เด็กๆครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้นอะไรครับเนี่ย
ต้นลมแรงครับ
นมแรงภาคกลางเขาเรียกอะไรอ่ะ
ต้นราชพฤกษ์ครับ
ต้นราชพฤกษ์เออดีจังเลยอ่ะปลูกต้นไม้กันเนาะ ข้างหลังหาแย้เนี่ยอะไรข้างหลังอ่ะฮะ เอ๊ะท่าเรือไปตรงไหนอะครับ
ไปทางนี้ครับ
ทางนี้เนาะ
ครับ
โอเคโอเค เอาละเดี๋ยวถ้าเกิดพี่ไม่มีธุระพี่มาช่วยปลูกนะ หาแย้ครับ สวัสดีครับลุง
ครับสวัสดีครับ
ลุงสมบูรณ์ป่ะครับ
ครับผมผมจะพาลงเรือไปดูชาวประมงพื้นบ้านครับ
ลงเรือเลยไหมครับ
ครับผม
ผมพร้อมแล้วครับ ผมสงสัยว่าทำไมถึงชื่อสันหนองเหนียวครับ
มันเป็นบ้านที่มันมีสัน
ครับ
แล้วก็มีดินเหนียว
อ๋อมีดินเหนียวเขาเรียก
ครับเหนียวที่สุดในตำบลนี่เลยครับเขาไปทำกระเบื้องแผ่นเล็กๆเขาห้องว่าดินขอครับ
ดินขอ
ปั้นตากแดดถ้ามันแห้งแล้วต้องเอาไปเข้าเตาเผา
สีแดงๆ
สีแดงๆครับ
ลุงครับแล้วเห็นลุงบอกว่าลุงมาเป็นพรานปลาครับมันมันยังไงครับ
ครับผม พานหาปลาครับ
อ๋อหาปลา
จับ จับปลาเก่งครับ
ครับ
ผมทำมาตั้งแต่ผมอยู่ป หนึ่งครับจากโรงเรียนมาเริ่มเรียนมาปุ๊บผมมาอยู่ท่าเดียวปพอป สี่จบปุ๊บผมก็มาได้เรียนต่อครับผมจบแค่ป สี่